จะว่าไปผมแอบสงสัยว่าเราเปิดประตูให้ตัวตลกเข้ามาได้ไหม ไม่เข้าเหรอครับ <laughs> นี่เปิดประตูให้แล้วนะ เอาแล้วเขาปัดปุ่มผมทิ้งไปเลยจะเล่นการ์ดพี่หมกมุ่นในการ์ดมาก ไม่ผมแพ้ Game over อ้าว สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับ That's Not My Neighbor ใน part พิเศษ หลังจากที่คราวก่อนเราเคลียร์เกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน part นี้ก็จะมาเล่นโหมด nightmare เช่นเคยนะครับแต่ว่า จะมาเพื่อตามหาตัวแปลกๆ และผมเจอพีชพีชโอ้ บัตรก็คือพีชพีช เป็นรูปลูกพีชด้วย ไม่มีอะไรเลยนอกจากพีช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  คุณคงจะคลั่งเจ้าหญิงพีชมากสินะ พี่ไม่ได้เอาพี่นัดไว้ด้วยเหรอแขก VIP โอ้โห คือผมควรจะให้พี่เขาเข้าไปใช่ไหมแต่ว่าขอพูดคุยสอบถามหน่อยไหนๆก็เจอคนดัง พีชเดพีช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 พูดได้แค่พีชจริงๆ พีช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 โอเคครับตัวจริงแน่นอนคุณเข้าไปได้ครับ โอ้สุดยอดเลย <laughs> ก็ใน part นี้จะเน้นตามหาตัวแปลกๆตัวใหม่ๆนะครับถ้าหากเป็นเพื่อนบ้านเก่าผมอาจจะปล่อยให้เข้าไปเลยโอ้แล้วเจ๊เป็นใครครับเนี่ยหน้าตาอย่างหลอน ให้ feel แบบเจมูหลานเวอร์ชั่นซอมบี้ บัตรเจ๊ยังไม่หมดอายุนะครับโลโก้ปกติอาศัยอยู่ในชั้น3ห้อง1ไหนดูสิชั้น3ห้อง1อยู่กับพี่สปริงแท็บผี animatronic กับผีจีนมาอยู่ด้วยกันได้ไงครับเนี่ย อาชีพเป็นเจ้าหญิงแห่งความตายเบียวนั่นแหละ4986 5429 5429 8466 8466เอาบาเลขบัตรตรง ไม่มีในตาและมีฟันที่แหลมคมฟันที่แหลมคมนี่เราต้องชวนคุยอ่ะ บัตรของคุณแปลกๆนะครับ อุ้ย ก็ดูคมอยู่นะฟันผมว่าอันนี้น่าจะตัวจริงแต่ขอเช็คหน้าตาก่อนเจไม่เอ้า เจไม่ได้นัดไว้เอา แบบนี้ต้องโทรไปถามพี่สปริงแทรปก่อน ตืด สวัสดีนี่สปริงแทรปพูด ยันเหลาไม่อยู่บ้าน ผมว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวจริงนะครับแต่ขอเช็คก่อนแล้วเช็คไม่ได้ดิ <laughs> ไม่มีรูปเดี๋ยวก่อนเอามีรูปนี้นะครับ ที่ตุ้มหูมีคันจิ2ตัวซึ่งเหมือนตัวจริง เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยส่วนใหญ่ doppelganger ในโหมดนี้จะปลอมเป็นคนที่อยู่ในนัดนะครับผมไม่เคยเจอคนแปลกเลยอันนี้ถือว่าเจมาเหนือความคาดหมาย ดูไม่มีอะไรแปลกด้วยนะครับเอาละลองถามว่าทำไมเจไม่อยู่ในนัดละกัน ต้องมีข้อผิดพลาดแน่ๆฉันควรจะอยู่ใน list แต่มัน ไม่ผิดพลาดครับผมมั่นใจว่าไม่มีโอ้ยแต่ฝ่ายเอกสารอาจจะทำข้อมูลผิดก็ได้เอาผมให้เจเข้าไป โอเค เจจะไม่แหวงกัดผมใช่ไหมครับ ไม่กัดแสดงว่าตัวจริงอุ้ย ตัวนี้ก็ไม่เคยเจอ คือคราวก่อนเคยเจอแต่ในรอบที่ไม่ตั้งใจเล่นรอบนี้ตั้งใจจับผิดหน่อยแล้วกันนะครับคุณดูเกียร์อาชีพเป็นนักดีไซน์ฝันร้ายว้าเป็นงานที่น่าสนุกจังเลยนะครับมี24นิ้วมือไหนดูซิ1 2 3 4 5 6 7 10 11 22 23 24เอ้ยครบอุ้ยมีตามากมายจมูกเล็กใส่ตุ้มหูและมีมือบนหัวตามากมายจมูกเล็กใส่ตุ้มหูมีมือบนหัวเป๊ะ บัตรก็ดูของจริง ว่าแต่แขนเขาสั้นแค่นี้เหรอแล้วเวลาเจ๊หยิบจับสิ่งของต้องใช้มือบนหัวใช่ไหมโอ้ว้าว นับตาสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9เท่าของจริงจมูกเหมือนปากเหมือนฟันเหมือนกันนะครับ ดูแล้วผมว่าไม่มีอะไรแปลกอ่ะผมให้เจเข้าเลย นิ้วมือก็ปกติ เอ้ย โอ้ยโดนเหรอ โว้ เดี๋ยวชดโตมาเตกุดาไซขอดูหน่อย ชื่อของคุณดู <laughs> พลาดที่ชื่อผิดโอ้ น่าเสียดายแต่ว่าอย่างน้อยรอบเมื่อกี้เราก็ได้เจอแขก VIP พีชนะครับเป้าหมาย part นี้ของผมคือตามหาพี่42กับนางพยาบาล และ อาชีพเป็นบูนี่คืออะไรหน้ากากผี โอ้ปรไหนโอ้ยรอบนี้ไม่มีแขก VIP เราอู้แล้วน้องคนนี้อย่างหลอนนะ อู้ เจเอาเจคนเก่าถ้าเราเจอคนเก่าเราจะให้เข้าไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการตามหาคนใหม่ หรือว่าตัวแปลกๆประมาณนั้น เพราะว่าบางอันมันเคยเล่นจับผิดไปแล้วโอ้ย ไปครับเข้าไปเลย พี่วงร็อกเอาแล้วพี่มาจากไหนครับเนี่ยพี่ไม่ได้อยู่ใน list ด้วยอ้าวเอาแล้วทีนี้ ผมให้พี่เข้าแล้วกันผมว่าน่าจะตัวจริง โดนไหม ไม่โดน เอ๊ะ ปกติเจไม่มีจุดที่ลูกตานี่ครับ ผมว่าอันนี้ดูไม่ปกตินะครับหลอกผมไม่ได้เอาถึงรอบนี้ผมจะไม่เข้มงวดก็ตาม เจ้าหน้าที่ครับตัวปลอม เมื่อกี้ผมให้คนนี้เข้าไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ตัวปลอมครับ ไป เรียบร้อย2ตัวแล้วคือเล่นแบบชิวๆมันก็จับง่ายอยู่นะ และอุ้ย คุณลุงคนนี้ ผมให้เข้าเลยแล้วกัน เราเคยจับผิดลุงไปแล้วนะครับ อุ้ย โอ้น้อง มี halo บนหัวด้วยเหรอ น้องเป็นนักเรียนจากบูอาไคอย่างแน่นอน แต่หลอนจัดอ่ะ อันนี้ไม่เคยเจอนะครับ63 64 63 63 64 63โอ้ยเลขบัตรที่ชวนสับสน63 64 63 63 64 63ตรง มีทั้งหมด9ดวงตา9ดวงตานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นับใหม่ที่8อันนี้9 9 9ครบครบครบ levitate นี่คือลอยจากพื้นใช่ไหมมี halo มี halo มี halo สื่อสารด้วยพลังจิตอ่ะลองคุยกับน้องหน่อยพลังจิตมันคือยังไง ID ของฉัน perfect อันนี้คือพลังจิตหรือพูดแล้วผมจะรู้ได้ไงวะ พลังจิตเพราะว่าน้องไม่มีปากใช่ไหมแล้วเอ้ย แล้วนี่ถือว่าตัวจริงหรือตัวปลอมแต่ตัวปลอมจะพูดยังไง <laughs> เครียดเครียดแล้วพลังจิตคือยังไงวะ เอ๊ะ ตอนลองทักเพิ่มสิ เนี่ยมันคือพลังจิตหรือมันคือของจริง รูปร่างของฉันก็ perfect นี่นาหน้าตา perfect ใบคำขอก็ perfect อย่าเสียเวลาเลยมนุษย์ ฉันอยู่ใน list ตัวจริงมั้ง เช็คทรงผมแป๊บโอ้โหในรูปมันก็ไม่มีอะไรให้เช็คเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะให้น้องเข้า โอ้มันขยับพร้อมลูกตาตรงริมขอบจอนี้ด้วยนะ หวังว่าน้องจะไม่แหวงกัดผม ไม่แหวงเอาน้องตัวจริง เจ๊ อยู่ในนัดด้วยว้าวลิลิตลิลิตตูลิลิตผมจำชื่อเจได้เอาเป็นว่าผมจะให้เจเข้าไปเลยเพราะว่าเราเคยจับผิดเจไปแล้ว ไม่โดนด้วยนะอันนี้ตัวปลอมดิตัวจริงเข้าไปแล้ว <laughs> สรุปตัวจริงเข้าไปครบแล้วนะครับรอบนี้ผมผ่านแล้วป่ะ แล้วไปเจอพี่ตัวตลก เอ้าเจ๊มาอีกเหรอไม่ใช่ว่าจับเจ๊ไปแล้วเหรอเอางงเจ๊ไม่ได้นัดไว้ด้วยรอบนี้เอ๊ะ หรือว่าที่จับเจ๊ไปคือรอบก่อนเอาให้เจ๊เข้าแล้วกันเอางง โดน <laughs> สรุปผมให้เจ๊เข้าไปแล้วป่ะมันรอบเดียวกันป่ะไม่แน่ใจนะครับงง เว้ยแต่เล่นแบบปล่อยจอยก็เกือบผ่านอยู่นะมันก็มาได้ไกลอยู่ ไหนดูสิรอบนี้อุ้ยรอบนี้มีแขก VIP ผมจะตายก่อนไม่ได้ ต้องเจอนางพยาบาลอุ้ย ตัวตึงตัวใหม่ตัวนี้ไม่เคยเจอสวัสดีมนุษย์แล้ว <laughs> ตึงจริงพี่ไม่มีใบไม่มีบัตรอะไรให้ผมเลยเหรออุ้ยแต่ผมจะตายก่อนไม่ได้นะครับผมต้องตั้งใจเล่นแบบตึงๆขอบัตรกับใบด้วยครับพี่ อ๋อนี่บัตรของฉัน ส่วนนี่ใบ ไหนครับแดกด้าครอมครอสโอ้ยชื่อเกมนี้บัตรยังไม่หมดอายุนะครับโลโก้ปกติ เอาล่ะคุณแดกก้าครอมครอสดูชื่อก่อนเลยแดกด้าครอมครอส แดกด้าครอมครอสน่าจะ ชื่อน่าจะเหมือนนะ ใส่หมวกปากมีรอยเย็บหัวใหญ่ใส่หน้ากาก อันนี้เรียกหน้ากากได้ไหมครับมันไม่ใช่กางเกงในขาดๆที่เอามาครอบหัวใช่ไหม3219 3219โอเคเลขบัตรตรง ผมว่าดูแล้วเขาเหมือนตัวจริงโอ้โหแต่ผมเสียวๆไงไม่รู้ไม่อยากให้เขาเข้าเลยอะมันหวาดเสียวนะครับ ไป อย่านะพี่ชาย อย่าควรผม โอ้ยังชั่วแล้วใครวันนี้พี่นักดนตรี รอบนี้มีแต่ตึงๆไม่เคยเจอ ได้ข่าวว่าตัวนี้จับผิดยากด้วยนะครับแบบ เฮ้ยเดี๋ยว แววตา เขาดูเหมือนตัวจริงเนาะ ส่วนลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเหมือนของจริงนะครับโอเค คุณเททัส บัตรของพี่เขายังไม่หมดอายุโลโก้ปกตินะครับอาศัยอยู่ชั้น3ห้อง3 3ห้อง3มีรอยสักที่ใบหน้าจ้องมองด้วยสีหน้าจริงจังและมีจมูกยาวรอยสักบนใบหน้าจ้องมองด้วยสีหน้าจริงจังจริงจังด้วยนะจมูกยาวน่าจะใช่นะครับ มีฟันแหลมคมและก็ผมยาวฟันแหลมคมต้องลองทักดูหน่อย ID ของฉัน perfect ผมว่าพี่เขาดูตัวจริงแบบจริงมากๆไม่มีอะไรผิดเพี้ยนผม <laughs> แต่ผมเสียวว่าผมเสียวตายรอบนี้มากเลย ผม <laughs> ปิดเลยดีไหมแบบว่า ผมไม่เสี่ยงดวงแล้วกัน <laughs> ลากไปเก็บเลย ผมจะไม่เชื่อใจตัวเองผมเชื่อใจในเซนส์นี่ตัวปลอมอย่างแน่นอน เรียบร้อยทุกคนบริสุทธิ์ <laughs> ทำไมคุณไม่เชื่อใจในความสามารถตัวเองอันนี้ไม่มีไฝนะครับเอ้ย มีแววว่าจะเป็นตัวจริงเนี่ยคุณเอชทาเอเลสกิเกา บัตรก็ตรงเลขบัตรตรงโลโก้ปกติอ่ะผมว่าเข้าไปได้ครับเจ ทีนี้กำจัดคนเล่นไม่ได้แล้วด้วยให้ตายเถอะเสียวๆยังไม่โดนอูช้างผมเจอช้าง มีหูมีตามีงวงครบนะครับตรงนี้โลโก้ปกติ คุณช้างหน้าฝาอุ้งช้างหน้าฝาอุ้ง คือ part ก่อนจริงๆผมนับรอยย่นที่งวงด้วยนะแต่นับแล้วแบบสับสน <laughs> ยากมากเลยนะครับคง ไม่มีอะไรแปลกมั้งดูจุดอื่นก่อน ผมว่าคุณช้างน่าจะตัวจริงปะ ผมจะไม่โดนงาชนใช่ไหมครับ ไม่โดนโอ้โหแล้วนี่ใครวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ตัวนี้ผม <laughs> อุ้ยอันนี้ตาไม่เหมือนหรือเปล่าอุ้ยตาเขาต้องมีจุดผมไม่เข้าไปแล้วรอบนึงด้วยใช่ไหมเริ่มสับสนกับการเล่นรอบก่อน <laughs> จุดที่ยากของเกม That's Not My Neighbor คือบางทีเราจะสับสนนะครับเวลาเราเล่นหลายรอบแบบรอบก่อนให้เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่อันนั้นคือรอบก่อนของรอบก่อนหรือเปล่างง เรียบร้อยลากตัวออกไป ไอ้หน้าที่กำแพงนี่จะไม่งับผมใช่ไหม ผมลากถูกตัว ใช่ไหม ในที่สุด เอาละเจนี่เข้าไปยังวะเจ มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เอาละงานเข้านี่ไงเริ่มสับสนไอ้รอบนี้ผมให้เจเข้าไปยังวะเฮ้ยเฮ้ยเอางานเข้าห้องชั้น3ห้อง1ชั้น3ห้อง1โทรไปถามคุณสปริงแท็บแล้วกัน พี่ครับเมียพี่อยู่บ้านไหม นี่สปริงแท็บพูด เอ้ยยันเหล่าไม่อยู่บ้านเอา โอ้ มีแววว่าจะเป็นตัวจริงนะครับฆ่าไม่ได้ โอ้โหเอาละตึงๆการจะเจอนางพยาบาลต้องตึงขนาดนี้เลยเหรอ1968ยังไม่หมดอายุนะครับ โอ้ยชั้น3ห้อง1จับผิดเจ๊ไปแล้วก็ต้องมาจับซ้ำ จมูกเล็กมีฟันที่แก้มโอเค ไม่มีในตาคิ้วบางนะครับไม่มีในตาคิ้วบางใช่ ไอคันจิที่หูนี่เป็นปกติไม่มีอะไรแปลกไหนขอทักหน่อยขอดูฟัน ฟันดูคมนะครับดูตัวจริงอยู่ ก็7986 7986 5429 5429 8466 8466โอเค มงกุฎข้างบนนี่มีตาด้วยแต่ในรูปไม่เห็นของจริงป่าวะ แต่ผมว่าน่าจะของจริงนะไม่น่ามีอะไรแปลก ผมว่าตัวจริงแหละเข้าไป เย้ ลุ้น ลุ้นมาก อุ้ย ไม่โอ้ คือ ฟันผิดเอ๊ะ ฟันผิดแต่ผมเช็คฟันแล้วไม่ใช่เหรอฟันมันแหลมคมไม่ใช่เหรอ หรือว่าเจไม่ได้ฟันแหลมคมวะผมเล่นเยอะจนเบลอโอ้เสียดายอดเจอนางพยาบาลเลย อุ้ย เอา รอบนี้เริ่มมาเจอ42 42 42 42พี่คนเก่านะครับที่พี่เขามาพูดแค่42 42 42และ1บวก1ทั้งหมดนี่น่าจะรวมกันได้42ใช่เหรอวะ <laughs> ขอนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 3 36 37 38 39 40 41 42เอ้ยเป๊ะ42จริง เขาเป็นแขก VIP นะครับผมจะให้เขา เข้าไป เอาว่าแต่ถ้าผมไม่ให้เข้าอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นผม <laughs> เอาอยากรู้ เจ้าหน้าที่ครับ คนนี้ดูแปลกๆนะครับเนี่ยโอ้หน้าเป็นวงๆเลยรีบมาลากตัวออกไปโดยด่วน เราได้ลาก42ออกไปเรียบร้อยแล้ว เขาใบหวยอะไรไม่รู้42 42 42งวดนี้ ถือว่าเป็นการฆ่าคนปกตินะครับไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ achievement มันขึ้นมาแล้วนะครับถือว่าเย้ เฮ้ย3 ครั้ง3 ครั้ง3 ครั้งเดี๋ยว เจ๊คือใครอะไร3 ครั้งครับ เอ๊ะ3 ครั้ง3 ครั้ง3 ครั้งอะไร3 ครั้งครับคืออันนี้ต้องให้เข้าไหมเนี่ยเอ๊ะ เราต้องทำยังไง3 ครั้งเปิดปิด3 ครั้งใช่ไหมครับอ่ะ1อ่ะ2นะครับ3ครับ3แล้วครับเจ๊3 ครั้ง3เฮ้ คือไงกับเจ๊ดีวะลากไปเก็บเหรอเฮ้ย หรือควรจะให้เจ๊เข้าดี ไม่ใช่แขก VIP ด้วย เอาละเกาหัวทีนี้ อ่ะผมลองให้เจ๊เข้าแล้วกัน ลอยเข้ามาเลย โอ้ เฮ้ย ฮะ3 ครั้งนี่คือต้องให้เข้า3 ครั้งหรือเปล่าเจ๊ไม่ตาไม่ฆ่าเราด้วยดิ หลอนอันนี้หลอนจริง คืออะไร เอาละอันนี้ครั้งที่3ครั้งที่3แล้ว แค่นี้เหรอ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคือ อันนี้คือวิธีรอดเนี่ยแล้วถ้าผมฆ่าเจ๊อ่ะผมโอ้น่าเสียดายน่าจะลองให้หน่วยดีๆเก็บไปนะครับ อดเลยทีนี้ เอาส่วนที่เหลือเข้าไปได้นะครับ <laughs> ไม่มีแขก VIP แล้ว เฮ้ยแต่เราได้เจอตัวแปลกเป็นเจหน้ากากเมื่อกี้แปลกดี แล้วพี่พวกพี่ๆเข้าได้เลยครับ ที่นี่รับต้อนรับทุกคน โอ้ เอาแล้วผมเริ่มใหม่ผมยังเจอเจ๊3 ครั้งอีกเหรอ เอารอบนี้ลองลากหน่วยดีๆมาเลยแล้วกันอ่ะ เจ้าหน้าที่ครับเจ๊ต้องข้างรักผมมากแน่ๆมาเกิน3แล้วเนี่ย ไปครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นายทำงานของนายต่อไปเอ้ยได้เหรอ ผมนึกว่าหน่วยดีๆจะตายนะ ไม่ตายด้วยนะครับ เอ้า เจ๊ก็ยังมา3 ครั้งได้อีกเหรอ อ๋อ สรุปฆ่าไม่ตายต้องให้เข้าอย่างเดียว <laughs> ในที่สุดเจ๊พยาบาลก็มา รอบนี้ต้องตั้งใจเล่น เอาว่าแต่ เจ๊ไม่อยู่ในนัดนี่ครับเจ๊โอ้โหเริ่มมาก็เจอตึงเอาตัวปลอม <laughs> โลโก้ผิด เจ้าหน้าที่ครับเขาพยายามจะขัดขวางผมไม่ให้เจอนางพยาบาล ลากออกไปเลยดีมาก ได้โปรดเป็นนางพยาบาลคนต่อไปได้โปรดเป็นนาง เฮ้ย บรรเทาความเจ็บปวดเจ้ามนุษย์มัน ผมรู้สึกผมเห็นแล้วเจ็บปวดมากกว่าเดิม <laughs> อันนี้คือเจ๊เอาผ้ามาพันหน้าหรือว่ามันคือเนื้อทั้งหมด หลอนนะครับเนี่ยเราเนี่ยมีวง3อันนะครับ โอ้โห What อันนี้คือภาษาอะไรผมขอเอามือถือถ่ายแป๊บ ปึ๊บ โอ้แต่มือถือมันไม่ตรวจให้ว่าเป็นภาษาอะไรอะครับมันแปลไม่ได้ แปลได้คำเดียวคือเซ็กส์ <laughs> มือถือมันหมกมุ่นแย่แล้วเอาเป็นว่าเจ๊มาบรรเทาทุกข์ใช่ไหมครับเอาผมให้เจ๊เข้าแขก VIP ของเรา เย้ แล้วตอนนี้เราก็เจอ Easter egg ในโหมดไหนแม่ครบแล้ว เอา แล้วผมอุตส่าห์เล่นแบบปล่อยจอยเจอตัวตลกได้อย่างนั้นเหรองั้นก็มาจบด้วยการ duel ละกันไหนดูซิเอาเขาลงเลข7เราลง8เขาลง king ผมมีเลข2ไป เขามี4ว่ะผมมี A โอ้ยแย่เอาแต่ผมมี2เย้เรา win เกมแรก ตบตัวตลกโชว์อีกรอบซะเลยฮ่าฮ่า easy โอ้ย เริ่มมาด้วย queen นะครับเขาลง queen เราลง6เขาลงได้โอ้เรามี queen 5โอ้ไอ้รอบ2นี่แม่ง รอบ2มันขี้โกงตลอดเลยเอาล่ะรอบนี้เรา โอ้โหเป็นเลข9เลยเหรอ เขาตึงว่ะเขามาตึง5เราลง8มันลงได้อีกมันตึงโอ้โหผมจะโดนตัวตลกตบปิดท้ายอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้เต็มมือ จั่วเต็มมือลงไม่ได้ เอามันเล่นคนเดียวมันโกงผมยังเห็นได้ชัด โอเค เอาละครับก็สำหรับ That's Not My Neighbor ใน part พิเศษวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับเราเก็บ Achievement ในโหมดไหนแม่ครบเป็นที่เรียบร้อยเย้ คือจริงๆมันขาดอันนึง ซึ่งเป็นอันที่ต้องเก็บ Achievement อันเก่าให้ครบที่แบบ ต้องเล่น40รอบล่า doppelganger 100 ตัวเป็นพนักงานดีเด่น100 ครั้งถ้าเก็บครบน่าจะตาแหกแต่วันนี้ก็กลับมาเล่นตามที่หลายคนขอมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามหาแขก VIP ก็ถ้าหากชอบผลงานและอยากสนับสนุนคลิปของผมก็สามารถกดไลค์ให้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ได้นะครับการกดไลค์กับการคอมเมนต์เนี่ยมันจะเป็นการบอกให้ YouTube รู้ว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้ แล้วก็จะเอาคลิปนี้ไปแนะนำให้กับคนอื่นมาดูมากขึ้น แบบนั้นก็จะเป็นการ support ผมได้มากๆนะครับ ผมจะดีใจมาก แต่ว่าสำหรับคนขี้อายไม่คอมเมนต์ก็อย่างน้อยก็กดไลค์ก็โอเคแล้ว <laughs> เข้าใจได้ หรือถ้าอยากคอมเมนต์แล้วนึกไม่ออกว่าจะคอมเมนต์อะไร ก็แค่พิมพ์มาว่า peace แค่นั้นพอ เห็นไหมคุณก็จะได้เป็นแขก VIP เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ ไว้ถ้าหากตัวเกมมีอัปเดตโหมดใหม่ ผมจะรีบกลับมาอย่างแน่นอน